โอ้ย โอ้ย สวัสดีค่ะทุกคนทุกทุกคน สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube เพื่อนๆเอ่อ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆคนนะคะ ทุกๆพี่น้อง วันนี้ก็ตื่นมาทักทายมาพูดมาคุยกันเนาะ พี่นีก็ไปให้ยา ทางเส้นเลือดเนาะ ปกติเขาจะทิ่ม เขาจะทิ่มตรงนี้เนาะ แล้วก็ ตรงนี้ เขาบอกว่ามันโดนทิ่มมาแล้วสองครั้งสองแขน เออวันจันทร์เนาะที่พี่นีไป เขาก็มาทิ่มตรงนี้เนาะ เส้นเลือดตรงนี้ ไข้ขึ้นดุ๊บ ตอนนี้ พอก็ถอดเข็มออกมาเนาะพี่นี่เราก็ไม่รู้ว่าเลือดมันไหลเนาะก็ใส่เสื้อผ้า ก็ยืนคุยกับนางพยาบาลก็บอกเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำหน่อย พี่นีมาเล่าให้ฟังเนาะ พี่นีบอกว่าขอเข้าห้องน้ำหน่อย ตื่นนอนเนาะก็สี่ชั่วโมงเนาะตอนแรกก็บอกสามชั่วโมง ให้ยาสามชั่วโมงครึ่งดูอาการชั่วโมงครึ่งก็เกือบห้าชั่วโมงเนาะก็ ตื่นนอนขึ้นมาก็ ขอน้ำก็กินแล้วก็ ขอเข้าห้องน้ำ ก็ใส่ผ้า เสื้อกระโปรงมันก็จะแขนยาวเนาะ เราก็ไม่รู้ว่า เอออาการมันชามือชาเท้าเนาะพี่นีก็ไม่รู้ว่า เลือดเราไหล ก็เดินเลือดมันก็ไหลเยอะเยอะเยอะตามห้องน้ำนะมันก็ไหล ไหล ตามนิ้วเนาะมันก็ไหลออกมาเต็ม ก็ยืนคุยกับนางพยาบาลเขาก็ เขาเออคนที่เขาให้ให้ ให้ยาเน่ะเขาออกไปทานอาหารแล้วก็ พยาบาลอีกคนที่รอเฝ้าพี่นีเนาะ เพราะมันก็ เกือบบ่ายสองเนาะไปให้ยาตอนเก้าโมงเช้า เกือบบ่ายสองเขาก็ผัดกันเนาะ เขาก็ตกใจเขาบอกอุ้ยเลือดนี่เลือด ก็ยืนอยู่มันก็ไหลลงมากับพื้นเนาะก็ไม่รู้เนาะก็ไหลเต็ม โอ้ยพี่นี่จะเป็นลมเห็นเลือดตัวเองเนาะ มันเยอะมากเลยอ่ะ มันจะเป็นลมอ่ะทุกคน ก็หน้ามืด นั่งเป๊ะเนาะเขาก็ ติดพลาสเตอร์ให้ใหม่ก็ห้ามเลือดเนาะก็โอเคเขาก็เช็ดเลือดแล้วก็ พี่นี่ก็กลับมาบ้านถึงบ้านก็บ่ายสามโมงเนาะก็ มันก็มันก็เป็นธรรมดาเนาะให้ยาครั้งแรกมันก็จะเพลียเพลียเนาะ พอเสร็จ เมื่อวานนี้อาการเนอไข้ขึ้นสูงมากปวดปวดระบมแขนเนาะนอนสั่นหนาวหิว หิวน้ำหิวอะไรก็ลุกไม่ได้เพราะลูกชายเขาไม่อยู่ลูกชายคนเล็กเขาไป เล่นดนตรีเนาะเขาไปฝึก ก็รอให้เขากลับมา หิวลูกก็กลับมาถึงก็บอกให้ลูกชายเอาน้ำเอาอะไรมากินเอา พี่นีก็ลุกมานั่นแหละ แต่ให้เขา ช่วยหา อะไรให้แม่กินหน่อยแบบ อืม ที่มันแบบ เละๆ เขาก็มาย่างขนมปังให้แม่กินแล้วก็ทอดไข่ดาวให้แม่กิน เลโอ ก็นอนเนาะนอนก็ตื่นขึ้นมา ไอเราก็ไปเห็นเออ วิดีโอช็อตเนาะวิดีโอสั้นที่พี่นีลงไปอะเนาะนอนนะนะ นี่ลูกชายคนโตเขาเห็นเขาก็ตกใจเขาโทรมาแต่พี่นีรับสาย ปิดมัน มันไม่ได้รับสายเนาะมันหลับ มันหลับไป ลูกชายคนโตก็บอกมาม่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ เขาก็มาที่บ้านลูกชายคนโตเนาะก็ขับมอเตอร์ไซค์มาหาแม่ พี่นีก็ไม่อยากจะบอกลูกเนาะว่าแม่เป็นอะไรอะเนาะเพราะว่าเรารักษาเราก็ไม่อยากให้ลูกเป็นห่วง ลูกชายเขาดันไปเจอแฟ้มเนาะแฟ้มที่หมอรักษาก็เปิดดูอะไรอย่างเงี้ยแฟ้มประวัติการรักษา เขาบอกมาม่าเป็นอะไรนี่ทำไมมาม่าไม่บอกไม่บอกก่อนนะลูกชายบอกทำไมแม่ไม่บอกมาม่าบอกอุ้ยหมอก็เก่งลูก แม่ไม่เป็นอะไรหรอก แค่มันอักเสบแล้วมันไข้ขึ้นเฉยๆ สองแม่นอนวันเดียวเดี๋ยวแม่ก็ลุกขึ้นได้แล้วมันไม่ได้เป็นอะไรแม่ ร้องเพลงยังเต้นได้ยังเดินเขายังทำอะไรได้นะลูก ไม่ต้องห่วง มาม่าต้องรายงานอาการนะก็เขาบอกน้องเขานะเจ้ายันเนาะเขาบอกว่า เลโอดูแม่ แม่นอนไม่ใช่มัน อยู่กันคนละห้องไปเปิดประตูดูแม่บ้างจะหลับไปเลยอะไรเงี้ย โอ้ยบอกแม่ไม่เป็นอะไรหรอกลูกเอ้ยแม่เก่ง ยันก็บอกแม่มาม่าสู้สู้มีอะไรให้บอกคือว่าเขาเป็นห่วงไง อืมวันนี้พี่นีก็เลย ลุกขึ้นมาเนาะมาพูดมาคุยกัน ตอนที่พี่นีไปขึ้นเขาอะเนาะที่เอ่อเขาเซมัด เออตอนไปก็เหมือนไก่จะบินนะทุกคนนะเออมันเฮอ <laughs> อยากไปนะอยากไปภูเขานี้มากนะมันแพงเนาะ ก็ตลอดสี่ปีเนาะก็บอกป๋าเลบอกฉันจะไปฉันจะไป พอถึงกำหนดจะไป พี่นีก็ป่วยบ้างเนาะแล้วก็ ฝนตกบ้าง ตอนนี้บางทีพี่ ก็สามครั้งป๋าเลบอกไม่ต้องไปหรอกฝนตกไปไม่ได้พี่นีก็แบบเหมือนอาการน้อยใจว่าเออเขาคงจะไปนัดทางอื่นแล้วเขาเลี่ยงไม่ได้ก็เลยมันเลื่อนเราอะไรเงี้ย พอเราได้ไปแล้วเรารู้เรารู้เลยว่าถ้าเกิดความสูงขนาดนั้นนะถ้าฝนตก <laughs> ขนาดฝน เราจะไปถ่ายอะไรเรามันก็เดินเพราะมันเป็นภูเขามันก็จะหนาวหนาวเนาะถ้าอากาศไม่ดีขนาดไปในช่วงนี้นะ มันก็ยัง อากาศก็ยังพลิกแพลงเนาะ พี่นีก็ไปขึ้นเขาเซมัดเนาะมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า วันแรกก็ตื่นเต้นเนาะเพราะว่าเขาจะเดินให้ได้เนาะจะเดินไปได้อันนี้ป๋าเหล่แกก็อายุเยอะแล้วแกก็ เพิ่งผ่าตัดหัวใจมาครั้งที่สามแบบผ่าแบบใช้ กล้องผ่านะเนาะคือไม่ได้ผ่าแบบเนี้ยแบบใช้กล้องเอาอะ ผ่าแบบทันสมัย <laughs> แกก็หอบหอบแต่แกเป็นคนที่อึดแกเป็นคนไม่พูดนะว่าแกเป็นอะไรเนาะแกก็ ก็ไปกันนะตามเท่าๆเนาะ <laughs> เด็กๆก็เดินกันปุ้มปุ้มปุ้มคนเฒ่ากัน <laughs> ไปตาย ไปตายไป ก็เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้อยากมานานแล้วภูเขานี่มันสวยจริง ในที่พี่นีถ่ายนะมันก็ยังไม่สวยนะคลิปที่พี่นีถ่ายถ่ายยังไม่ได้อย่างใจนะก็คือว่าเราเราไปสูงแล้วเราอายุเยอะแล้วเราก็มีโรคประจำตัวกันนะเนาะขาแข้งมันก็จะแข็งแล้วก็จะไปให้เร็วๆไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่า ค่อยๆตายค่อยๆแต่มันมันสวยมากแล้วมันก็ดีแต่มันเป็นการที่ใช้เงินเยอะมากเนาะ ใช้เงินเยอะ ตลอดเวลา วันแรกไปถึงเนาะวันแรกไปถึงแกก็พาไปขี่กระบินขี่อะไร <laughs> เขาบอกว่าราคาเท่าไหร่พี่นี่ก็พากบางทีก็พากผิดพากถูกเนาะในคลิปอะเนาะ เพราะว่า เรียกผิดเรียกถูกพี่นีจะมีปัญหาเรื่องชื่อ แล้ว การขี่กระเช้ามันก็แพงเนาะดีที่เรามีตั๋วครึ่งราคา แล้วพอ ขี่รถไฟ เพราะว่าที่เซมัดเขาจะไม่มี ไม่มีเขาไม่ให้รถขึ้นไปเนาะเราก็ขี่รถไฟเล็กไต่ไปเนาะมันก็แพงอยู่เนาะ แล้วพอเราไปขี่กระเช้าหยุดแล้วพอตกเย็นเราก็ขี่รถไฟเล็กขึ้นไปที่โรงแรมมันก็แพงเนาะอืม ค่าโรงแรมก็ไม่เท่าไหร่เขาบอกแกบอกนะว่าไม่เท่าไหร่ แต่พี่นีก็คิดว่าโอ้โหแบบ มันก็คงแพงอ่ะก็ขอบคุณแกที่ว่า แกดียังพาไปอันนี้พี่นีอยากจะพูดถึง ถึงผู้ชายคนนี้เนาะว่า ทำไมเราอยู่กันได้ตั้งแต่ปีพศ สองพัน สิบแปดเนาะ จนถึงวันนี้เนาะก็คิดจะเลิกลาจะแก้หลายครั้งนะ แต่มันก็ไปไม่รอดแกก็เขียนมาหาเงี้ยอืมแกก็คอยดูแล ความเราเป็นลูกผู้หญิงนะเนาะเราเคยเจ็บมาแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า เขามาท่าไหนเขาอยู่ยังไงเขาจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เราคิดมาก เดี๋ยวนี้มันก็ชินแล้วค่ะทุกคนพี่นีก็ชินละชินกับการที่แกเป็นคนอย่างนี้เนาะมันก็ดี พูดไปก็ดีเนาะก็คือว่าเราไม่ต้องไปคิดมากเรื่องว่าตอนเราแยกกันแล้วเขาทำอะไรเขาก็ใช้ชีวิตของเขา เขาจะมีผู้หญิงเขาจะมีอะไรเออ แต่เขาก็ไม่ทิ้งเราก็คือว่าเขาก็ยังมาดูแลเราอะไรเงี้ยอืม เพราะว่า ผู้ชายคนนี้นะเขาพาเราเที่ยวเขาไม่ได้ว่า เราต้องไปเที่ยวกับเขาคือว่าเขาไม่ได้เห็นแก่ตัวคือว่าเขาพาเราไปเที่ยว ทำให้กับตัวพี่นีเนาะคือว่าให้พี่นีได้ออกได้พี่นีไปเที่ยว แล้วก็ดูแลดีเช่าโรงแรมแพงกินแพงกินเดินอะไรเงี้ยแบบเขาตามใจเราเนาะ คือว่าเขาทำเพื่อเรา ส่วนถ้าเขาอยากจะไปตรงไหนเขาไปกับเพื่อนกับหมู่เขาไปได้มันไม่เหมือนกับคนที่รักเก้าปีรักเก้าปีนี่เราตามเขา เราไปกับเขา คือเขาวางแผนไปไหนเนี่ยเราก็จะต้องไปกับเขา แต่อันนี้เขาวางแผนเขาพาเราไปเพื่อเราคืออยากเพื่อให้เราเขาเยอะเขาคือว่าให้เรา แล้วเวลาเราขัดสนอะไรเขาช่วย เจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยคือว่าเขาดูแลเราที่เขาดูแลได้ก็คือว่า เออการที่ว่าเราจะไปเรียกร้องเออว่าให้เขาเรามาอยู่บ้านเดียวกันเป็นผัวเป็นเมียเดี่ยวๆเนี้ยเขาก็คง ไม่เอานะเพราะว่าเขา เคยมีครอบครัวมาแล้วเนาะ เขาก็เลิกกับเมียเขามายี่สิบห้าปีแล้วเขาก็ยังไม่ได้หย่า เขาก็ยังดูแลเมียเขาอยู่แล้วก็ผู้หญิงที่เดินเข้ามาในชีวิตเขาพี่นีคิดนะว่าเขาก็ดูแลทุกคน คือว่าเขาเขาจะไม่ คือว่าในชีวิตนี้เขาคงอยู่กับใครเป็นตัวเป็นตนไม่ได้อะ เพราะว่าเขาออกมาแล้วเขาก็ไม่อยากจะกลับเข้าไปอีกอย่างเงี้ยกลับไปใช้ชีวิตคู่อ่ะเพราะว่าการใช้ชีวิตคู่มันจะเห็นความบกพร่องกัน มันจะไม่เป็นอิสระแล้วมันจะอยู่กันไม่นานนะคะทุกคน คือว่า เดี๋ยวเราก็จะบอกว่าเออเธอทำไมอย่างนั้นเดี๋ยวเขาก็จะบอกเออทำไมเธออย่างนี้มันจะมันจะต้องมีนะคะ แต่เราใช้ชีวิตอยู่ ในวันที่เราคิดถึงกันพากันไปเที่ยวเธอเดือดร้อนฉันช่วยเหลือเธออะไรเงี้ย คือว่าเออวันที่เราอยู่กันเราก็ทำให้มีความสุขในเวลาที่เราอยู่ด้วยกันนะเนาะแล้วก็ไม่ต้องไปถามว่า เธอไปทำอะไรมาอุ้ยเธออยู่อย่างงู้นอย่างนี้มันจะตัดตัดเนาะมันก็ ตอนนี้พี่นีมาเข้าใจ เริ่มเข้าใจตั้งแต่รักเก้าปีนะทุกคนนะที่รักเก้าปีของพี่ที่ว่า พี่อยู่เพื่อเขาตัวเขาตามใจเขาเออ เขาผิดตรงไหนเราไม่กล้าถามแต่ว่าถ้าเราผิดปุ๊บ เขาจะ ซักว่าทำไมต้องเป็นอย่างงู้นทำไมต้องเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย เออ เราก็เหมือนเด็กที่กลัวความผิดนะเนาะมันก็เด็กว่าเออถ้าเราทำผิด บางทีเราก็คนเราบางทีมันก็จะมีการพูดปดนะปดเพื่อเอาตัวรอดอะไรเงี้ยสมมุติว่า รักเก้าปีคนเก่าที่ทำให้พี่นีเจ็บอะเนาะ มันเป็นเรื่องที่ว่า ถ้าพี่นีมีเงินพี่นีจะชอบ แบ่งให้พี่ให้น้อง มันก็จะชอบแบ่งว่าเออคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยแล้วเขาจะรู้การเงินของเราหมดว่าเออเธอได้เงินจากพิการมาเธอได้เงินตรงนี้มาเธออะไรเงี้ย เงินมันไปไหนอะไรเงี้ยบางทีเราก็จะต้องโกหกนะว่าเออฉันฉันฝากลูกฉันเอาไว้ฉันฉันส่งไปเก็บเอาไว้อะไรเงี้ยบางทีเราโกหก เพราะไม่อยากให้เขาจับได้ว่า เราส่งไปให้พ่อให้แม่ช่วยเหลือพี่น้องทางเมืองไทยแบ่งให้คนนู้นคนละห้าพันคนละหมื่นคนละ สองพันสามพันเงี้ยเราก็ทั้งๆที่เป็นเงินเราเนาะเราก็ไม่ ไม่ ไม่กล้าบอกว่าเราส่งไปช่วยพี่น้อง เขาก็จะ เหมือนกับเออ เธอมีเงินมีเออสมมุติว่าเขารู้ เขาก็จะซักถามเราว่าเออเธอเอาเงินไปไหนอะไรทั้งๆเป็นเงินของเรานะเขาก็ไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรเรานะมันก็เป็นสิทธิ์ของเราแต่เพียงแต่ว่าเขารู้เห็นในบัญชีเราเขารู้เห็นเรื่องเราหมดแต่เราไม่รู้เรื่องเขา ก็คือว่าเนี่ยแหละเหตุการณ์ที่ว่าการอยู่ กับใครคนหนึ่งผู้ชายเห็นแก่ตัวกับผู้ชายไม่เห็นแก่ตัวพี่นีสับสนทุกครั้งเลย อย่างฟ้าเหล่ ก็ไม่มายุ่งนะมึงจะมีรายได้มึงจะนอนมึงจะกินมึงจะเป็นอะไรแต่เพียงแต่ว่าเออถ้าป่วยไข้อะไรเงี้ย เขาก็จะบอกเธอต้องการเหรอให้ฉันขับรถไหมให้อะไรไหมทั้งนั้นเขาอยู่ไกลนะเขาอยู่ถึงเจนีวาเนาะ เขาก็ไม่ใช่ว่าจะแข็งแรงเขาก็อายุจะเจ็ดสิบแล้วเนาะเขาก็หกสิบ หกสิบเจ็ดหกสิบแปดแล้วมั้งไปเนี่ย พี่ก็ไม่เคยรู้วันเดือนปีเกิดเขาทั้งๆที่เขาบอกนะไม่เคยจำแต่เขาจำของเราได้นะ ก็เนี่ยแหละถึงได้บอกว่าการที่ว่า ทำใจไม่ให้คิดว่าเออเราจากกันแล้วเราไปเที่ยวอย่างมีความสุข เราเอ๊ะ เราจากกันแล้วต่อต่อจากนี้ เขาไปตรงไหนเขาไปนอนกับใครเขาไปทำอะไรเราอย่าไปคิดมันถ้าคิดแล้วมันก็จะเจ็บ เราก็คิดว่าเออ เราไม่ต้องไปรอไม่ต้องไปรอวันว่าเมื่อไหร่เขาจะมาหาเรา เมื่อไหร่อะไรเราก็ทำชีวิตของเราประจำวันของเราไปนะก็พยายามทำใจดึงเอาไว้ว่าอย่าไปรักเขามาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราให้ใจเต็มๆนะทุกคนนะให้ใจรักแบบให้รักมากให้เต็มๆอย่างเงี้ย เราจะเจ็บ ความรักน่ะ เออมันทำให้เราระแวงนะเราระแวง ถึงเขาว่าแกจะหน้าตาไม่ดีแกจะอายุเยอะจะอะไรแล้วเรา บางครั้งคนเราผู้หญิงเนี่ยเราอยู่กับใครเราก็อยากให้เขาเป็นของเราคนเดียว ไม่อยากให้เขานอกใจไม่อยากอะไรอย่างเงี้ยแล้วความหึงหวงมันทำให้เราเจ็บมันทำให้เราทรมานอ่ะเนาะ แล้วเราก็จะฟุ้งซ่านนะ แล้วเราเจอหน้ากันเงี้ยเราจะไม่ยิ้มแล้วเราก็จะ คอยจ้องจับผิดนะนะทุกคนเนาะมันก็เลยกลายเป็นว่า มันไม่มีความสุขแล้วผู้ชายฝรั่งเขาไม่ชอบ เขาไม่ชอบว่าเออวันนี้ฉันมาหาเธอฉันก็พาเธอเที่ยวฉันก็พาเธอกินฉันก็หมดเงินหมดทองเธอเดือดร้อนฉันก็ช่วยแล้วเธอจะเอาอะไรกับฉันอีกในวันนี้คือว่า ดีฝ่ามันไม่มีอ่ะเนาะถ้าเกิดว่าจับผิดเขาแล้วไปบอกเขาว่าเออ อย่างนั้นเราจบกันนะถ้าเธอเป็นงั้นเราก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แบบ พิเศษเกินไปเนาะเราก็ต้องดูตัวเองพิจารณาตัวเองด้วยว่าเออ เราก็พิการเราก็เงินเดือนน้อยเราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้เขาก็ไม่ได้มาเรียกร้องว่าเออ มึงจะต้องไปทำบ้านในกูมึงจะต้องไปอย่างงู้นไปอย่างนี้คือว่า ผู้ชายคนนี้เขาไม่มีมันก็เลยกลายเป็นว่า อยู่กันได้นานถึงป่านนี้นะก็ว่า ถ้าพี่นีบอกว่าอยากจะไปนู่นนะไปตรงนี้นะแกก็จะดูอากาศแกก็จะวางแผนแกก็จะดูว่า เออมันจะไปได้ไหมแกจะว่างไหมอะไรเงี้ยคือว่า ถ้าเราไปคิดว่าโอ้โห ทำไมเธอเกษียณแล้วเธอ ไม่มีครอบครัว เธอไม่มีลูกเล็กเธอไม่ได้มีงานอะไรทำไมเธอไม่ว่างอย่าไปคิด เพราะว่าถ้าเราคิดปุ๊บ มันจะเป็นปัญหาในการ ต่อล้อต่อเถียงเพราะฝรั่งเขาไม่ชอบคนงอนเนาะชอบคนหน้ามึน เขาชอบคนเนี่ย เขาชอบคนมึนๆนะแต่อย่าไปเสียน้ำตานะ อย่าไปร้องไห้เด็ดขาดนะมันเห็นน้ำตาเรานะมันมันมันหันหน้าหลังหนีแล้วนะต้องยิ้ม อยากร้องไห้ก็ร้องคนเดียวนั่นมึน เถียงแบบสมมติว่ามึนแล้วก็คุยอย่างเงี้ยแบบเออ ตลกโปกฮาอย่างเงี้ย มันจะได้อยู่กันนานๆเนาะคิดอะไรก็ ก็คิดก็ ก็พูดพูดให้มันเบอร์มี มีเออ พูดแบบเข้มแข็งอ่ะอย่าไปพูดแบบต่อว่าอย่าไปพูดเหมือนว่า เออน้อยใจอย่าไปพูดว่าเออทำไมเธอทำกับฉันอย่างนี้ทำไมเธอเป็นอย่างนั้นแล้ววันนี้เธอเป็นอย่าอย่าไปพูดนะ ถ้าพูดปุ๊บนะมีปัญหาทันทีเลย คือว่าถ้าเรารับได้นะรับได้ในตรงนี้นะก็ บางครั้งนะพี่นีก็วันนี้พี่นีก็คิดว่าดีนะ คือว่าดีตรงที่ว่า ไม่ใช่ตื่นเช้ามาแล้วก็มาเจอหน้ากันว่าอุ้ย เออมันมัน มันจะเป็นอะไรที่แบบว่า เพราะว่าพี่นีเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนเนาะ การที่เราลุกขึ้นปุ๊บปั๊บออกจากที่นอนแล้วก็มาล้างถ้วยล้างชามมาทำนู่นทำนี่เหมือนสมัยก่อนมันก็ทำไม่ได้มันก็ต้องค่อยๆไปเนาะก็แบบขยับขยับไปตาม ตามกิริยาบถของเราที่ว่าเราไปได้เนาะ สมมติว่าวันนี้เรา ไม่แข็งแรงเราก็นอนของเราไป เราแข็งแรงเราก็ลุกขึ้นมาทำมันไม่เป็นหน้าที่มันไม่ได้บังคับแต่การที่เรามีคู่อยู่บ้านเดียวกันเนี่ยมันเหมือนบังคับ มันเหมือนที่ว่าเออ มันมันเห็นไส้กันเนาะมันก็ไม่เกรงใจกันเนาะมันเลยรู้ว่าอย่างไงก็ไม่รู้เนาะก็พี่นีมันก็ไม่ใช่ว่าคู่ทุกคู่เนาะ มันสำหรับพี่นีอ่ะสำหรับตัวพี่นีที่ว่ามาผ่านมา ผ่านชีวิตมาเนาะเพราะว่า ผ่านชีวิตคู่มาเนาะจากผู้ชายที่เอารัดเอาเปรียบผู้ชายที่ ดี กับเราได้ขนาดนี้เนาะก็มันก็จะไปเอา คบไม่ได้ตัวเราก็ไม่คบแล้วเราเขาจะไปเอาคบไม่ได้ เราจะไปดึงเขามาเป็นของเราหรือว่าเป็นอะไรมันไม่มีอะไรที่ว่าจะใช่วันนี้เราก็ ทำสังขารชีวิตของของพี่นีเนาะก็ลุกขึ้นมาให้มีแรง แล้ววันไหนที่เราพร้อมจะเจอกันจะไปเที่ยวกันก็ไปพี่นีก็คิดว่า มันก็ดีฝ่าอยู่คนเดียวอะเนาะก็ ก็คบกันไปแกก็ไม่ใช่คนหน้าตาที่จะขี้เหร่แล้วแกก็ไม่ใช่คนที่ว่า จะหน้าตาดี แกก็ไม่ใช่ว่าเออ เพราะพี่นีคิดว่าคนรูปหล่อ มันทำให้เราเจ็บ พี่นีก็ไม่ใช่คนสวยคนงามพี่นีก็เป็นแบบเนี้ยเนาะก็มาพูดให้ฟังบางทีลูกชายเขาก็จะถามบอกว่ามาม่า ทนได้ยังไง แม่ บอกลูกเอ้ยแม่ไม่ได้ทนหรอกเขาอะทนแม่ <laughs> เขาทนกับแม่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยอย่างลูกเขาก็ จะเห็นว่าเขารักแม่เขาอะเนาะเขาก็อยากให้แม่เขามีใครสักคนจริงๆจังๆกระโดดเข้ามา ดูแล เอ่ออยู่กันเหมือนคู่คนอื่นนะเนาะว่าถึงจะอยู่คนละบ้านแต่แบบ แบบ เป็นอะไรบอกนี่แหละลูกเอ้ย ชีวิต แม่เออมาม่าทำใจได้ก็ดีอยู่ได้ก็ดีก็อืม ก็ มาคุยกันคร่าวๆเนาะวันนี้เนาะเดี๋ยวเพราะว่าอากาศมันไม่ค่อยดี พี่นีก็คิดว่าเดี๋ยวพี่ก็จะออกไปทำคลิปทำอะไรเอ่อตามข้างนอกเนาะไป วันนี้ก็ลุกขึ้นมาพูดมาคุย พัมพัมเพอเพอ คุยกันไม่ให้เอ่อ แฟนคลับ คิดถึง <laughs> แล้วพี่นีก็คิดถึงด้วยเนาะ เขาบอกทำ YouTube ต้องขยันเนาะให้ไปถ่ายไปทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ พี่นีก็อยู่ห้องบ้านเล็กๆมันก็ไม่มีอะไรที่จะไปวิ่งไปถ่ายทำ มันก็เออ มันมันก็จะต้องมีอะไรลงอะเนาะแต่นี้พี่นีก็เหมือนกับว่า มาพูดคุยก็เหมือนว่าเราได้ระบายด้วยได้คุยด้วยว่าการที่ว่า เราคิดถูกหรือคิดผิดบางทีคอมเมนต์ก็จะได้เข้ามาให้พี่นีได้คิดว่า เออเราคิดผิดหรือคิดถูกที่ว่า ใช้ชีวิตอย่างนี้เนาะแล้วก็กับผู้ชายยอมอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ไม่รู้เนาะพี่นีก็อยากพูดให้ดีกว่านี้ตอนนี้มันมันมึนงงงนะเพราะยาเนี่ยมันจะซึมเข้าในตัวเราก็คงจะสองสามวันสามวันจะอยู่ตัวเนาะ ฝ่าจะไปได้ทั่วฝ่ามันจะอยู่เนาะ ตอนนี้ก็จะเหลืออีกหนึ่งครั้งเดือน September วันที่ยี่สิบสองเดือนหน้าก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะดูว่า พี่นี ยาตัวนี้เป็นยังไงนะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กดผิด